ค่ะ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์คฑาก็บอกว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อเสริมอะไรบ้างนี่คือพร้อมไหมคะพี่แอฟหมายถึงว่าเตรียม
ใช่ค่ะ พร้อมมากค่ะ <chuckles>
พร้อมเสริม
พร้อมมากค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ <chuckles>
ดวงปีนี้อาจารย์ทักว่าไงบ้างคะเมื่อกี้พี่ของพี่แอฟ
ดีค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ มีกำลังใจละกันในการเริ่มต้นปีค่ะ ถ้าเกิดสุขภาพดีงานดีเงินดี เราก็มีพลั
เออ
งกายพลังใจที่จะพร้อม
พี่แอฟรู้สึกไงบ้างหลาย
คือความรักนะคะ
ยิ่งดีเลยค่ะ
ๆหรือว่ามันดีอยู่แล้วครับ
<chuckles> ค่ะ ดีแล้วก็ดีอีกได้ค่ะ
เออ
อ่ะค่ะ
แต่ นอกจากอาจารย์คฑาแล้วอย่างหมอช้างทักว่า
อืม
พี่แอฟก็คือดีหมดทุกอย่างทั้งงานเงินความรักทุกอย่างพร้อม
สาธุเลยค่ะ เนี่ยรู้สึกอุ่นใจเวลาได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
เป็นไงบ้างกับปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแล้วแต่คว้าใจเราไปได้
เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่า
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อ้ำแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรแอฟได้2ปีซ้อนแล้ว2ปีซ้อนแล้วก็
อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ <laughs> ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่ค่ะ
อย่างปีที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่า อยากแบบว่าคิดก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มา2ปีแล้วจะได้อีกปีก็เกรงใจเนาะ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ
<laughs> เออ
แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
เขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคลาดเคลื่อน
เป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้วค่ะ
เออ
ทำไมมินิใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น พี่แอฟโชว์ skill นี้การร้องเพลง
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลย <laughs> อยากมี skill เหมือนกันค่ะ มีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่เขาชื่นชมนะคะ มีคนชื่นชมค่ะว่า
เขา แอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะ คือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้อาย แต่ว่ามันร้องไม่ได้จริงๆ <laughs> ค่ะ ก็สนุกสนุกค่ะ
อ่า
เรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้จะต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อี้ว่างไม่ว่างแล้ว
<laughs> ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะ พี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โอ้โห ใครกันแน่คะต้องขอเคล็ดลับ
อ่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันก็มีทั้ง2เทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่น เออ จริง ๆ ค่อนข้างกะทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ ทุกอย่างแบบกะทันหันไปหมดเลยค่ะ จริง ๆ ไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าก็หยุดไม่กี่วัน
ค่ะ
หยุดแค่ 3-4 วันเองค่ะที่แอฟได้หยุด
อืม
เพราะวันที่ 6 แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
อืม
plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่า อยากเล่นหิมะ
อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆ คือถ้าไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรีน้องตรีพจน์นะคะ
อ่า
ก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะ ก็โชคดีที่ได้ไป เพราะจริงๆ ช่วงนั้นก็ทำอะไรกะทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
ค่ะก็เลยพาน้อง
คนเยอะ
ปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
ใช่ใช่ค่ะก็วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะ
เออ
แล้วปีนี้เขาขอก็เลยอะก็ได้ค่ะ ถึงแม้จะมีเวลาแค่ 3-4 วันก็ไป จริง ๆ อยู่ญี่ปุ่นแค่3วันเอง
แล้วอ๋อ
3 วันก็เอา
<chuckles> ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไป4วันค่ะ ก็อยู่ญี่ปุ่น3วัน
อืม อ๋อ happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปี แสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออ
ปีไปชอบกิจกรรมอะไรที่สุดคะ
อุ๊ยจริงๆก็ชอบทุกอย่างค่ะเพราะว่า3วันก็อัดแน่นเลยค่ะก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่2ไปเล่นไป สกี resort แล้วก็วันที่3ก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
ยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแอฟไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะอาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมากแล้วก็ไปก็ยังตกใจปีใหม่ก็ตกใจแล้วแต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้นเพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ต้องเดินเข้าก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็เลยแซวว่ามา
เออก็เลยแบบเออขอโมเมไปหน่อยแล้วกันว่าแบบเฮ้ยเป็น moment แบบเออเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างงี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะก็รู้เนาะเขาไม่ได้มารอเราแต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
อืมอย่างนี้ที่ไปเล่นเนี่ยคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอ เล่นสกี
สกี
อ๋อใช่ค่ะเล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อ๋อ ล้มไหมคะหกล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
เออ
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ก็คือเล่นกับน้องพีพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็โชคดีค่ะได้เจอกับทีม Japan Mase ค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแล ทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพิพิมแต่ว่าน้องพิพิมเขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่ทีมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงครับพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะแต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
ว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะไม่ได้แบบ <chuckles> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันไม่ใช่
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้นเอา
ไปเจอที่ลานสกี
ไม่ค่ะไม่
ไม่บังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
<chuckles>
พี่แอฟคะแล้วเห็นไหมคะว่ามันมีดราม่ากับคลิปที่พี่แอฟลงไปอะค่ะเห็น
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
อืม พี่แอฟเป็นยังไงบ้างอะคนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึก
แอปรับรู้หมด
เออ
ยังไงบ้างครับกับ
ที่เขานั่งอิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
เออรู้สึกไงบ้างครับพี่แอฟ
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็คือเราทุกคน จะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้น
ค่ะ
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
คิดไปเอง
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือ
อืม
โดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะแต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่ายังไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันและแอฟรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง
อืมอืม
แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็
อืม
แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง มีอะไรข้างหลังสมมุติคนมาบอกว่า อุ๊ยก็แบบเงียบๆไปเลยอย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นน่ะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราอะค่ะ
ซึ่งพี่แอฟก็ยืนยันว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนนึงจะทำ
เราใช้
ใช่ค่ะทุกอย่างขอให้เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย
ป่วย
ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบ
<laughs> ทำไมถึงป่วยเหรอ
เออ
ก็
คนเกาหลีเขามีมางอแงไหม
อ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
ป่วยยังไง
ไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะค่ะ
อืม
เราเสียดายไหมครับปกติเราเป็นชอบเป็นคนส่งยาให้
นี่ก็หนาวมาก
เขาอยู่ไกลกันเราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วยอ่ะ
เออเขาอยู่ไกลไปนิดหนึ่ง
เออป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
โอ้โห
อ๋ออย่าต่อย
ใช้ศัพท์ ใช้ศัพท์
แปลว่าอะไรยาใจ
มันยังศัพท์อะไรอ่ะ
ยาปกติไม่ได้แล้วต้องยา
เออปกติ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่แอฟต้องเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
เออ
ส่งไปหรือยังคะ
เออ
ค่ะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจนะคะ
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรคะ
เออ
อุ้ย คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหมคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
อ่านแล้วทางบ้าน
เออ
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านให้แล้ว
ที่ไหนคะ
อ่านให้
ทางบ้าน
อ่านแล้ว
แล้ว
บอกเขาอ้อนนะ
อ๋อ
อ้อนไหม
เขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
นี่นนท์งงนะนนท์บอกไม่ได้
มีไหมคะคนป่วยมีงอแงมีอ้อนไหม
เออ
ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะเราคุยกันทุกวันค่ะก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้น
ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่หลงกล
ถามหน่อยทำไมอยู่ดีเขาถึงป่วยครับเพราะว่า มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ดีก็ไปแล้วก็คือป่วยหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจค่ะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกก็คิดเองก็น่าจะอากาศค่ะ เพราะไปที่นู่นก็ ติดลบอยู่
ก็เลยไม่ค่อยป่วย
ขอบคุณค่ะ
หรือคุยกันเยอะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเป็นความผิดแอฟ
เอ้า
ไม่ใช่คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะคุยกันปกติค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ insert ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ยังขอบคุณค่ะที่ให้พูดค่ะ
ต้องรีบไปเพราะว่านี่กี่โมงกันเนี่ยเกาหลีอ้าวนี่มันเกาหลีมัน3 ทุ่มต้องรีบเดี๋ยวนอน
อ่ะพี่แอฟขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสอง